เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่สำคัญมาก เราก็ทำกันมาเกือบเดือนแล้วเนาะ
เรามาแสดงให้เห็นกันว่าทีมของเราทำงานมีศักยภาพมากขนาดไหน
ผมเองก็ต้องขอขอบคุณพวกคุณทั้งสองคนมากเลยครับ ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยครับ
แล้วเป็นไงบ้างเคทำงานมาสักพักหนึ่งแล้ว
หนูได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะเลยค่ะ ก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีบ้าง หนูได้ทำในสิ่งที่อาจจะไม่ดีในสายตาของคนอื่น แต่พอหนูได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจถึงพฤติกรรม หนูก็เลือกที่จะทำตัวให้ถูกแล้วก็ให้ดี
เป็นธรรมดาของชีวิตคนทำงานครับที่เราต้องเจอกับอุปสรรคแล้วก็สิ่งที่เราไม่ได้ดั่งใจ แต่ว่าผมจะไม่ใช้ข้ออ้างเหล่านี้มาทำลายความมุ่งมั่น แล้วก็ตั้งใจของผมที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตการทำงาน แต่ว่าผมจะใช้สิ่งเหล่านี้ครับมาผลักดันให้ตัวผมก้าวไปสู่ความสำเร็จในชีวิตการทำงานของผมครับ
การทำงานคือ โอกาสที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริงของเราให้ชัดเจนขึ้น มันไม่สำคัญว่าตัวเรานั้นจะเป็นใคร แต่ให้สนใจในสิ่งที่ตัวเรานั้นจะสร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคม แล้วก็คนรอบข้างเป็นสำคัญค่ะ
ทุกคนที่มาทำงานที่เนี่ยต่างก็มีความฝันมีความเป็นตัวของตัวเองกันทั้งนั้นแหละฮะ เออผมคิดว่า ตัวเราอ่ะอย่าลืมว่าเรามาที่นี่เพื่ออะไร
โตขึ้นอยากเป็นอะไร นี่คงเป็นคำถามที่เด็กทุกคนถูกถาม แต่คงมีเด็กน้อยคนที่จะตอบว่า โตขึ้นอยากเป็นพนักงานออฟฟิศ เป็นพนักงานบริษัท เพราะว่ามันไม่เท่ ฟังดูแล้วน่าเบื่อ ไม่มีอนาคต แต่ในชีวิตการทำงานจริง มันจะไม่เป็นอย่างนั้นครับ ถ้าเรารู้จักตั้งเป้าหมายให้กับการทำงาน มีความฝันกับมัน ทุ่มเทกับมัน ซึ่งในตอนนี้หลายๆคนก็คงกำลังทำอย่างนั้นอยู่ แต่สำหรับบางคนที่ลืมเป้าหมายเหล่านี้ไป ไม่เป็นไรครับ เรายังมีโอกาสที่จะแก้ไขมัน ซึ่งต้องเริ่มต้นซะตั้งแต่วันนี้ครับ